เพื่อนๆก็สงสัยว่าทำไมอิรุมะคุงถึงโทรนัดพวกเรามาเอ๊หรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ว่าก็ว่าเถอะโรงเรียนในยามค่ำคืนในยามราตรีนี่มันน่าตื่นเต้นมากเลย <laughs> ที่นี่ก็คือพฤกษาการ์เด้นพี่พระเอกได้ไปเสกดอกไม้ต้นซากุระยักษ์นั่นเองครับจะว่าไปอิรุมะคุงเรียกพวกเรามานี่ทำไมกันหรอเมื่อทุกคนมารวมตัวกันแบบนี้เสียงเพลงเสียงดนตรีก็ดังขึ้นมาในทันทีพี่ศาสดาเราเอ๊ะขึ้นมาทันทีไอ้เพลงนี้ใช่ครับอาเจอลิซาเบต้ารู้ทันทีว่านี่คือเสียงเพลงของพริกซี่ไอรินก็สงสัยว่าทำไมเสียงพริกซี่ถึงดังในเวลานี้ในเมื่อมันมองไม่เห็นมันมืดใช่ไหมครับเอออิรุมะคุงก็เลยขอให้อาสือสือคุงในจุดไฟให้หน่อยมันจะไปยากอะไรล่ะครับท่านอิรุมะผมจัดให้เลยเมื่อไฟติดสว่างจ้าปึ๊บผู้คนก็เห็นป๊าบเลยจะเป็นใครอื่นใดไกลนั่นก็คือเพอร์ซันซอยเพื่อน love ของนั่นเองเออช็อกแป๊บนะนี่อ่าเสียงพริกซี่ก็คือเสียงของเพอร์ซันซอยอ้าวโอ้ว้าวอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิดเอาล่ะมานั่งจิบชาปรูเสือคุยกันดีๆซะหน่อยเนาะเดี๋ยวงานนี้อิรุมะคุงจะเป็นล่ามให้เองเนาะเพราะเป็นคนไปดิวมาอ่านี่คือเพอร์ซันคุงทุกคนก็สงสัยครับว่าทำไมไอ้เพอร์ซันถึงไปลบอยู่ข้างหลังพระเอกนั่นเพราะว่าทุกคนไปลบเล้าเขามากเกินไปเขากลัวพอทุกคนเข้าใจก็ขออภัยขึ้นมาทันทีขอโทษนะเว้ยเพื่อนโคเมนาไซเนะอาเจอลิซาเบต้าก็อยากจะให้ไอ้เพอร์ซันเนี่ยสบายใจหลังจากนี้พวกเราจะไม่รังควานคุณแล้วเนาะคุณทำตัวตามสบายได้เลยนะคะจะคุยอะไรก็ต้องผ่านอิรุมะคุงด้วยแล้วกันครับซุบซิบซุบซาบอ๋อครับครับเอาอย่างนั้นเนาะโอเคโอเคโอเคเพื่อนโอเคได้เลยที่จะบอกคือเขากังวลอ้าโอ้โหคุยกันตั้งนานมีแค่คำนี้นะเพื่อนๆอยากจะคุยกับเขาด้วยตัวเองไงไม่อยากจะผ่านอิรุมะคุงไหนพวกเราลองคุยกับเขาดูได้ไหมฮะจู่ๆไอ้ลีดก็ดันไปจุดประกายแกว่งขาวหาเสี้ยนเล่นกับไฟก็ได้มีอะไรเพื่อนระบายออกมาให้หมดอือไอ้คำนี้แหละไม่รู้ใช่ไหมว่าถ้าไอ้เพื่อสันพูดเนี่ยมันจะชิบหายขนาดไหนไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่กดดันผมไงไหนคุณว่าจะให้พื้นที่กระส่งตัวกับผมไงแล้วทำไมคุณถึงมาใกล้ผมขนาดเนี้ยคุณจะกินราเมงหลังจากเรียนผมไม่ว่านะแต่ว่าคุณทำความสะอาดด้วยไหมมันเลอะพื้นหนังสือโป๊ก็เลิกเอามาเรียนได้ละมันไม่เหมาะสมไอ้กูเองมันก็ชอบทิ้งเสื้อผ้าเลือะราดรู้ไหมว่าคนที่ตามเกลียดมันลำบากแค่ไหนตอนเรียนก็ไม่เรียนสายตาที่จับจ้องแต่อาเจในมึงอะเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ทำไมถึงโดนแฉความลับหมดเลยวะวันก่อนก็ไปนัดบอดกับสาวๆเป็นไงสบายตัวเลยดีแล้วอะเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่ามึงก็ทิ้งเพื่อนไม่ชวนกันเลยอะส่วนไอ้ซอฟน็อกมึงนี่ก็เอาห้องระยวันเป็นบ้านเลยนะมากินมานอนที่นี่หมดเลยส่วนอัสโมดิอุสคุงในโทรศัพท์นี้มีแต่รูปของอิรุมะรู้ได้ไงใครๆก็รู้ต่อไปเป็นตาอิรุมะเอ้ยผมผมผมมีด้วยเหรอมีเหมือนกันชอบกินอาหารว่างที่โรงเรียนหยุดได้แล้วนะคุณจะกินตอนเวลาพักเที่ยงให้เรียบร้อยพอไอ้ภูซันหันมาทางเพื่อนๆที่เหลือไอ้พวกกูมีไหมอย่าอยากขายกูเลยกูขอร้องกูไม่อยากรู้อะไรแล้วนะโอเคผู้หญิงผมไม่ขายผมขายผู้ชายอย่างเดียวอยากรู้จังเลยนะว่าผู้หญิงนี่มีความลับอะไรบ้างและแล้วผู้ชายก็โดนขายจนหมดเปลือกแม้กระทั่งกางเกงในสีอะไรเขาบอกหมดเลย มึงไม่แอบดูเกงในเพื่อนด้วยเหรอผู้ซันงั้นเอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ยินมาอยากจะให้ลืมๆไปจะได้ไหมใครมันจะไปลืมลงโอ้โหตาตึงใจขนาดนี้เห็นเงียบๆแต่ฟาดเรียบเลยนะไอ้ภูซานมึงเนี่ยดูคนที่ดูที่ภายนอกไม่ได้จริงๆไหนๆก็เป็นพิกซี่อย่างดีฝากแบกห้องด้วยนะเพื่อนภูซานหืมอะไรทำไมถึงทำหน้างงอ่าคือมันก็มีเงื่อนไขนิดหน่อยนะเพื่อนนะไม่มากไม่มากมีแค่สองข้อเท่านั้นหนึ่งฉันจะเล่นเฉพาะดนตรีเท่านั้นแล้วก็จะไม่เจิดจ้าบนเวที สอง ห้ามเปิดเผยว่าฉันคือนักดนตรีในวงถ้าตรงตามเงื่อนไขก็ดิว เพื่อนๆก็อึ้งกับเงื่อนไขที่ได้ฟังมาเดี๋ยวนะทำไมเงียบกันหมดเลยเราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าวะหรือว่าเลือกช่วงเวลาผิด ก็ไม่ทราบได้เพื่อนๆแข่งไปหมดละโอเคที่เข้าใจคือกูเป็นตัวทำงานกล่อยแท้ๆไม่น่าเลยเราเนี้ยพวกเขาคงเครียดกันหมดถ้าหากว่าฉันไม่ได้ขึ้นแรงสี่ห้องก็ต้องโดนยุบใช่ไหมล่ะ ต้องไปอยู่ห้องใครเรียนขยะเหมือนเดิมโอเคฉันคงจะพูดอะไรที่ทำให้ทำร้ายจิตใจพวกเขามากเกินไปแหละเนาะเฮ้ยเราได้มันตัวซวยของห้องแท้ๆเราทำให้เพื่อนๆในห้องผิดหวังเราอาจจะไม่ต้องแสดงอีกต่อไปแล้วก็ได้ตัวแบกอย่างอิรุมะคุงก็ต้องรีบกู้สถานการณ์แล้วครับกู้สถานการณ์อะไรดูทุกคนยิ้มอย่างสนุกสนานตื่นเต้นกันอย่างขนาดนี้ มาลุยกันเลยได้ไหมล่ะครับเพื่อน love พระภูซันสอยตอนนี้กลับกลายเป็นว่าคนที่ช็อกก็คือไอ้ภูซันแทนขอบคุณนะที่ให้เงื่อนไขมาแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ชัดเจนขึ้นมาสักทีความท้าทายนี้มันทำให้เราอะตื่นเต้นตื่นตัวกันอย่างเต็มที่เลยมันก็แค่ไม่ต้องให้คนรู้ว่าคนเล่นดนตรีนะเป็นใครเฉยๆอโนนิมัสแบบนี้ช่างน่าค้นหายิ่งนักดูหน้าตาแต่ละผู้เพื่อนๆแต่ละคน งานนี้มันแน่นอนแทนที่ข้อแม้จะเป็นอุปสรรคแต่พวกเขาได้สนุกไปกับมันเมื่อคนบ้าอย่างพวกเรามารวมตัวกันไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้หรอกเว้ยเย้ เรามาคว้าชัยในศึกครั้งนี้เราขึ้นแรงสี่ไปด้วยกันไอ้พวกสันกำลังงงฮะตอนนี้ตามเหตุการณ์ไม่ค่อยทันเสียงเอ็กอาร์ขนาดนี้ก็ต้องมีอาจารย์ขึ้นมาดูแหละครับว้ายพวกเรารออะไรล่ะครับเพนสิครับผมวิ่งลืมไปแล้วหรือไงว่ามันนี่ห้องเรียนอะไรใช่นี่คือห้องเรียนของเด็กมีปัญหาพวกเราทั้ง สิบสาม คนจะเล่นเทศกาลดนตรีนี้ Music Festival นี้ให้ยับไปเลยพวกเราจัดไป แยดแค่ let's go เนื่องจากอีก สี่ สัปดาห์ก็จะถึง Music Festival แล้วที่ห้องสภานักเรียนก็ต้องมีการประชุมกันนิดหนึ่งและหน้าที่ของสภานักเรียนนั่นคือต้องดูแลงานนี้ให้ผ่านไปอย่างราบรื่นเพราะฉะนั้นพวกเราต้องไปทบทวนงานที่เคยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีแรกๆเลยใช้งานใครไม่ใช้ไปใช้งานตัวจี๊ดซะด้วยไอโรโนเวก็ปฏิเสธอย่างไวงานที่ได้รับมานั้นเป็นอะไรที่ไม่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากโรโนเวไม่อยากทำจริงๆก็คือเป็นงานหนักครับมันแค่ไม่อยากทำงานหนักเฉยๆเร็วนี่มันตัวอะไรกันจ้าโรโนเวไม่โอเคเหม็นเป็นอย่างมากแต่การที่จะเป็นนายคนเนี่ยมันต้องคุมคนได้โอเคถ้าคุณไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแต่ว่ามันเป็นโอกาสนะโอกาสที่ได้พบกับผู้คนได้พบปะกับนักเรียนทั่วทั้งโรงเรียนเลยจะเป็นการสร้างชื่อเสียงเมื่อขึ้นปีสองชื่อเสียงของคุณก็จะกระจายกระจายไปทั่วเป็นยังไงตาเป็นประกายเลยดิจัดไปจ้าโรโนเวเดี๋ยวงานนี้ฉันจัดให้เองไม่อิดออดและแต่ก่อนอื่นเอาตัวไปล้างก่อนไหมเหม็นชิเป่งเอาจริงคือเจ๊อามิลินี่คือแอบน่ากลัวนะถ้าคุมคนได้ขนาดนี้นี่จะคุมอิรุมะได้อยู่หมัดหรือเปล่าเออเอาล่ะในเทศกาลดนตรีที่จะมาถึงนี้ก็คาดหวังกับอิรุมะไว้อยู่นะว่าอิรุมะจะออกมาเป็นยังไงจะเป็นนักร้องจะเป็นนักแสดงหรือจะเป็นนักดนตรีเอ้ยแกเห็นเหรอเพื่อนเหรอเหรอวะไม่ว่าจะคิดยังไงหัวใจก็เต้นไม่เป็นสั่นแล้วเวลานี ดูการไปพบปะผู้คนของพิสแกอลังการงานสร้างมากเลยครับพี่โลโนเวมาเลยจ้าเหล่า เอฟ ซี ทั้งหลายฉันอนุญาตให้พวกเธอนั้นถ่ายรูปฉันได้เพียงแค่คนละหกรูปภาพเท่านั้นนะเหมือนงานนี้จะมีแค่น้องนาฟาคนเดียวแหละครับที่ทำงานนะห้องผมจะแสดงเป็น The Musical ผมนั่นก็คือละครดนตรีละครเพลงนั่นเองครับผมจะเป็นวรรณคดีเป็นนิยายเกี่ยวกับโลกปีศาจของเราและด้วยน้ำเสียงของไอโอโรบัสพวกเราจะคว้าชัยในการแข่งนี้เอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกเพื่อนโอ้ยชมเกินไปหรือเปล่าไอโรเวนี่คือขัดเลยจ้ะไก่กาค่ะขอบอกไว้ก่อนการตกแต่งมันต้องเป็นลูกโป่งที่สีสันฉูดฉาดแล้วก็ประดังประดาไปด้วยดอกไม้สีแดงฉานอ๋อ ส่วนเรื่องราวก็เป็นเรื่องราวของโลโนเวเนี่ยมีตั้งภาคหนึ่งภาคสองภาคสามจัดไปแบบ final แบบทั้งหมดเลยอ่ะโอเคเปล่าเอ้ยนี่ถึงจะดีเอาล่ะก็ประมาณนี้ห้องเขาเละเทะไปหมดเลยไอโลโนเว ต้องขอโกมินาไซด้วยนะคะที่ห้องบีก็เหมือนจะเป็นละครเวทีครับฉันฉันต้องออกจากที่นี่ไม่ผมไม่ยอมให้คุณไปแม้จะเป็นโชคชะตาก็ตามเฮ้ยการแสดงพวกนี้ก็ต้องถึงมือโลโนเวอีกละมาเดี๋ยวโลโนเวจะไกลเองนี่ต้องเล่นได้แบบ inner ประมาณนี้ความรักระหว่างองค์หญิงกับคนใช้โอ้ ใช่มันช่างน่าเบื่อเกินไปหรือเปล่ามันสามารถผลักดันให้มันน่าสนใจขึ้นมากกว่านี้ได้โดยให้องค์หญิงรวมร่างกับอสูรแล้วก็เผาทำลายล้างปราสาทสิ้นเพื่อได้สร้างความรักอันร้อนแรงให้เต็มที่เอา เอาล่ะเราไปกันที่ห้องต่อไปกันดีกว่าเฮ้ยเอามังกรมึงกลับไปต่อไปก็เป็นห้องซีนะเหมือนจะเป็นการแสดงดนตรีพี่แนะนำว่ายุคแห่งร็อกนะมันมาถึงแล้วยอมแพ้ซะนะจ๊ะเหล่าปีศาจตัวน้อยพุชเป็นเล่นต้องเป็นดนตรีคลาสสิกร่วมสมัยเท่านั้นเว้ยในเมื่อความคิดเห็นมันยังไม่ลงตัวเนาะความชิบหายจึงมาเยือนเดี๋ยวงานนี้พิสโลโนเวจะเป็นคนไกด์เอง ชิบหายแล้วเราจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาผสมผสานรวมกันว้าวมัดกันแบบนี้เลยเหรอเอาล่ะเราไปที่ห้องต่อไปกันเลยเฮ้ยก่อนจะไปมาแก้มัดพวกเราก่อนได้ไหม ว้าทุกคนต่างพากันชื่นชอบการทัวร์ของโรโนเวแบบนี้เป็นอย่างมาก เตรียมเขาและปีกของคุณให้พร้อมเพื่อที่จะสรรเสริญฉัน โลโนเว ประธานชีพหายแล้วครับคุณทำอะไรลงไป ไอโลโนเวนี่มันละลานทั้งโรงเรียนแล้วครับประธานมาโทษแล้วมาร้องเพลงนั้นมาคันเป็นอย่างมากอ่ะหรอทำไมหรอว่าแต่ทำไมท่านประธานถึงไม่ได้ว่าอะไรพวกเขาล่ะครับเพราะนี่คือ Music Festival ครั้งที่สองโดยปกติแล้วไอโลโนเวเนี่ยมันจะไม่คุยกับนักเรียนทั่วๆไปดาดๆแบบนั้นนะแต่นี่คือการดีที่ทำให้มันได้ไปคุยกับเด็กนักเรียนทั่วๆไปเป็นยังไงล่ะแผนการของประธานอืมก็ชิบหายทั้งโรงเรียนยังไงล่ะครับที่เจสแกปล่อยให้ไอโรเวทำตามใจชอบภายในโรงเรียนนั้นเพราะว่าเขารู้ว่าเขาล่ะกำลังทำอะไรอยู่นั่นเองคุณจำได้ใช่ไหมไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ last year ago ใช่มันคือเขาเองไอ้โลโนเวแหละเขาคนที่ทำให้ห้องเรียนของเขาได้รับชัยชนะในเทศกาลดนตรีเมื่อปีที่แล้วและตอนนี้เขาก็อยู่ rank ห้าโลโนเวโลมิเยถึงแม้เขาจะเป็นคนที่น่ารำคาญที่สุดที่ถูกจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์แต่เขาจะเป็นแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักเรียนในปีนี้ความสามารถของเขานั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเวทมนต์ในสายเลือดหลังจากที่เขาไป survey ต้องบอกเลยว่าการแสดงต้องถูกยกระดับขึ้นมาจนน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนที่เห็นได้ชัดตอนนี้ก็คือการรวมตัวระหว่างร็อกกับดนตรีคลาสสิกแต่ถึงกระนั้นพวกเราก็ยังถูก complain ไม่หยุดเลยนะครับท่านประธานเอ้าแล้วไงเป็นงานของพวกนายก็จัดการไปสิ และในตอนนี้ไอโรเวก็มาหยุดอยู่ที่ห้องเรียนโยโยวันเป็นที่เรียบร้อย ห้องเรียนเหล่าโยวันจริงๆแล้วมันควรจะเป็นวิลล่าของฉัน แต่ได้มีคนเอามันไปจากฉันนะเนี่ย และฉันก็ได้ยินมาว่านี่คือห้องเรียนของอิรุมะคุงที่เป็นราชาเยาว์วัยใช่ปะปะไปทำให้ห้องเรียนนี้ได้กลายเป็น water park ที่จะแนะนำทุกอย่างให้ดีที่สุดเลยพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บก็คือยับฮะแต่ละคนคือหมดสภาพกันหมดไอ้โนโนเวถึงกับช็อก อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ฉันน่ะเป็นเด็กเรียนแต่ตัวเธอน่ะเป็นเด็กเรียนน่ะวันวันไม่ทำอะไรแต่ว่าฉันมีความภาคเพียรอยู่ส่งจดหมายรักให้เธออยู่ทุกวันนั่งรถไปโรงเรียนกับเธออยู่เป็นประจำคนที่แอบชอบเธอมันมีเป็นล้านเธอเชื่อไหมส่วนมากคือเพื่อนของฉันฉันจะคอยปลอบใจตอนที่เธอ